เที่ยวกันต่อที่ทุ่งบัวตองโดดอยแม่อูคอ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับคึกคักเช่นเดียวกันนักท่องเที่ยวเกือบหมื่นนะเดินทางไปชมความสวยงามในห้วงของช่วงลอยกระทง
อืม
สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ โดยนายพานุเดชชัยสกุลท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับบอกว่าในช่วงของเทศกาลลอยกระทงก็มีนักท่องเที่ยวจำนวน แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าราย ยานพาหนะจำนวน สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คันพากันไปเที่ยวขึ้นสัมผัสอากาศบริสุทธิ์และชมทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนคึกคักมากก็ถือว่าทุ่งบัวตองที่ดอยแม่อูคอเนี่ย มันเป็นแม่เหล็กอะฮะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมอย่างต่อเนื่องครับโอ้ดูลมเลย
ครับ อื้อฮือ น่าจะเย็นสบายเลยนะ
สัมผัสถึงอากาศบริสุทธิ์และก็เย็นสบายนะครับ
เนาะ
โดยตลอดระยะเวลาการท่องเที่ยวชมดอกบัวตองก็จะมีเจ้าหน้าที่วนอุทยานทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวมโรงพยาบาลขุนยวมแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ขุนยวมจัดเวรยามไปรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวการจัดระเบียบสถานที่จอดรถการดูแลรักษาพยาบาลนักท่องเที่ยวที่ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าบาดเจ็บ เจ็บป่วยเล็กน้อยก็ต้องมีการรักษากัน
ครับ
อย่างไรก็ตามครับท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะให้ไปเที่ยวชมทุ่งดอกบัวตองช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมนี้เพราะว่าเป็นเวลาที่ดอกบัวตองจะบานพร้อมกัน
อื้อฮือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยก่อนที่จะร่วงโรยตามกาลเวลาและกว่าจะได้ชมอีกก็โน่นเลยนะฮะปลายปีหน้า
อือฮึ อื้อฮือสวยงามมาก
ก็ ไปกันได้ไปเขาดาวปีใหม่ที่นั่นเลยได้ไหม
โอ้ อาจจะ รอไม่ถึง เอาต้นเดือนธันวา แต่ก็สวยจริง ๆ นะ
อ่า
เหลืองอร่ามเลยทีเดียวนะครับ
ครับ